จากกรณีที่เพจดังได้มีการโพสต์ข้อความเรื่องถังเก็บน้ำขนาด สองพันห้าร้อย ลิตร โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปรือที่ได้มีการเขียนโครงการเพื่อดำเนินการจัดซื้อถังเก็บน้ำราคาใบละ หนึ่งหมื่น บาท และปั๊มน้ำหอยโข่งใบพัดเดี่ยวสี่เครื่อง เครื่องละ สองหมื่น บาท ทั้งหมดผ่านระบบการจัดซื้อ โดยใช้วิธีเฉพาะเจาะจงงบประมาณ สองแสน บาท แต่ว่าหน้างานได้ถังน้ำขนาด ร้อย ลิตร สอง ใบ ในห้องน้ำชาย หนึ่ง ใบ และห้องน้ำหญิง หนึ่ง ใบค่ะ ซึ่งไร้วี่แวว ปั๊ม และถังเก็บน้ำนะคะคนงานเป็นคนสนิทของเจ้าหน้าที่กองคลังค่ะ ซึ่งอยู่ในสังกัดกองการศึกษา หลังจากที่เพจดังกล่าวได้เผยแพร่ข่าวนี้พบค่ะว่า ผู้ติดตามเพจได้แสดงความคิดเห็นในทางเสียหาย พร้อมกับว่ากล่าวการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ และมีการพาดพิง ถึงผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองปรือ ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย ด้านนายวินัยอินทพิทักษ์นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือได้กล่าวค่ะว่า หลังทราบเรื่องได้ให้กองการศึกษาชี้แจงรายละเอียดโดยพบว่าโครงการที่เป็นประเด็นนั้นเป็นโครงการของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปรือค่ะ ใช้งบประมาณในการดำเนินการ โดยใช้เงินสะสมทางโรงเรียน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีมติในการจัดซื้อถังขนาด สองพันห้าร้อย ลิตร จำนวน สิบสอง ถัง ปั๊มน้ำ สี่ ตัวนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาแรงดันน้ำที่อ่อน เด็กนักเรียนที่อยู่บนตึกไม่สามารถใช้น้ำได้ค่ะ โครงการดังกล่าวถือเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำประปาไม่ไหลในช่วงเวลากลางวัน และเปิดดำเนินการใช้ไปแล้ว ตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีจำนวนถังน้ำและปั๊มน้ำตามจำนวนที่เขียนไปในโครงการจริงค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่าได้เดินระบบเปิดใช้งานเรียบร้อย ทั้งนี้หลังระบบเสร็จสิ้น โรงเรียนไม่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอีกเลย อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับเพจดังกล่าวนะคะ พบว่ามีการลงข่าวที่ไม่มีความเป็นจริงนะคะ ทางเทศบาลจึงได้ให้นิติกรดำเนินการฟ้องร้องเอาผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ส่วนผู้ที่มาแสดงความคิดเห็นด้วยถ้อยคำหยาบคายเสื่อมเสียทำให้บุคลากรเสียชื่อเสียง มีการพิจารณาฟ้องเป็นรายไป และฝากถึงเพจข่าวดังกล่าว การลงข่าวควรสืบค้นข้อมูลความจริง อย่าเห็นแก่ยอดคนติดตาม ยอดคนกดไลค์กดแชร์ ควรมีจรรยาบรรณในการนำเสนอข่าวค่ะ
ประปาไม่ไหลปั๊บเนี่ยตัวนี้มันจะ
นี่เราต้องดันเพราะกลางวันอ่ะประปาไม่ขึ้นอาคารหรอก
งาน
อ๋อ ดันไม่ไหว
ที่เป็นถังดำที่เป็นประเด็นคือวางตรงนี้ใช่ไหมครับผอครับครับแล้วไอ้ที่เอามาวางวางเพื่ออะไรครับตอนนั้น
ใช่ครับอ่าตั้งแต่นานแล้ว ตอนก่อนน้ำมันไม่ไม่ค่อยดีก็มาสำรองเพื่อไว้ล้างมือเวลาเข้ามาถ้าน้ำไม่ไหลก็จะให้เด็กเขาสำรองล้างมือ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ ครับ แล้วเขามาเห็นถังดำอยู่ตรงนี้
ล้างก้น ครับ
เลยเอาไปโพสต์ไป
ใช่ครับใช่
เป็นประเด็น
ใช่แล้วอีกอย่างก็สองพันห้าร้อยลิตรเข้าไม่ได้ตรงนี้
อ่าเพราะว่าตรงนั้นประตูเข้าห้องน้ำ
เราต้อง ครับประตูห้องน้ำ
ไอ้ที่บอกว่าคำว่าสองพันห้าร้อยลิตรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะเอาเข้ามาในนี้
เป็น ใช่ครับไม่ได้แล้วครับเลยถึงแค่นี้เขาก็มีสายยาง
ครับครับครับ
ก็จะมีทั้งสามชั้นครับ
ครับ
โอเค ตรงนี้ค่ะมันเป็นประเด็นทางด้านของเทศบาลเองอยากจะชี้แจงยังไงบ้างไหมคะ
ครับสำหรับเทศบาลเมืองหนองปรือของเรานั้นก็ได้รับในเรื่องของ เพจของหมาเฝ้าบ้านนะครับที่ลงร้องเรียนของในการจัดที่จะจ้างของ ถัง ใส่น้ำสำหรับดูแลในส่วนของโรงเรียน ซึ่งทางเทศบาลเมืองหนองปรือเรานั้นก็อยากจะ กราบเรียนครับพี่น้องประชาชนที่ ได้ดูนะครับข้อเท็จจริงนะครับที่จริงแล้วนะโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ทางโรงเรียนได้อนุมัติงบประมาณสองแสนบาทนะครับซึ่งจะ ช่วยเหลือบรรเทาในเรื่องของน้ำประปาที่ไม่ไหลเราจะมีการต่อท่อซื้อถังน้ำเนี่ยจำนวนทั้งหมดสิบสองใบ นะสิบสองใบ นะถังแต่ละถังนั้นก็ถือว่ามันมีความชัดเจนอยู่แล้วในเรื่องของ การจัดที่จัดจ้างแล้วก็ในการตรวจรับต่างๆเนี่ยข้อเท็จจริงมันถูกต้องตามนั้นทั้งหมดนะถ้ามันมีข้อ ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำหรืออะไรก็ดีเนี่ยการที่บริษัทที่เข้ามาประมูลหรือหรือเราจ้างเนี่ยเขาจะมีข้อมีบริษัทที่เปรียบเทียบในในราคากลางอยู่แล้วราคาที่มันมีข้อเปรียบเทียบอยู่แล้วแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นที่ ทางเพจของหมาเฝ้าบ้านที่ออกลงไปเนี่ยซึ่งทำให้ทางเทศบาลนั้นมีความเสื่อมเสียและทางโรงเรียนเนี่ยมีความเสื่อมเสียเนื่องจากว่าข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาลงเพจหรือร้องเรียนไปในลักษณะนั้นซึ่งทำให้เทศบาลเสียหายเนี่ยในส่วนของความเสียหายเราก็ต้องว่าตามกฎหมายในส่วนของพรบคอมอะไรเงี้ยก็ต้องให้ทางนิติกรนั้นดำเนินตามกฎหมายไปแต่ส่วนข้อเท็จจริงนั้นวันนี้ก็ขอชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบว่าทางเทศบาลเมืองหนองปรือของเรานั้นได้ทำถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดในเรื่องของโครงการที่เราได้ทำนะครับเห็นว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณสื่อและที่ได้มาลงพื้นที่และดูและตรวจสอบด้วยกันนะครับต้องขอขอบคุณในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการชี้แจงกับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบว่าทางเทศบาลเมืองหนองปรือนั้นทางโรงเรียนเนี่ยวัตถุประสงค์ที่ทำนั้นก็ถือว่าไม่ได้มีส่วนเสื่อมเสียหรือผิดข้อกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับโครงการนี้ก็ถือว่าเราเราได้ชี้แจงไปแล้วแต่ส่วนเรื่องเรื่องที่การร้องเรียนมานั้นที่ทำให้เราเสียหายนั้นก็จะดำเนินตามกฎหมายต่อไปนะครับ
มีอะไรอยากฝากฝากถึงเพจนี้ไหมคะ
ก็ก็อยากจะฝากทางเพจหมาเฝ้าบ้านเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรที่จะทำให้ทำเราเราเสียหายเนี่ยผมอยากจะคิดว่าในการทำงานหรือบริหารงานร่วมกันเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนั้นคือความชัดเจนคือความถูกต้องถ้าสิ่งไหนไม่ถูกต้องคุณไม่สมควรที่จะลงหรือว่าให้กับพี่น้องประชาชนบางครั้งเขาไม่เข้าใจเนี่ยในในรับรู้ในเรื่องสิ่งที่ผิดๆนะครับก็อยากให้ถ้ามันผิดจริงก็ก็ก็ว่ากันตามนั้นนะฮะแต่ส่วนนี้มันมันเราไม่ได้ผิดอะไรใดทั้งสิ้นแต่ลงไปทำให้เสียหายเนี่ยถือว่าตรงนี้ก็ฝากเอาไว้นะก็ถือว่าเอาสิ่งดีๆมาคุยกันนะสิ่งไหนไม่ดีก็ก็ขอให้ท่านเข้าใจนะว่าเราเราทำงานเราเข้ามาทำงานในความชัดเจนอยู่แล้วนะครับถ้าสิ่งไม่ดีถือว่าคุณเล่นผมก็ต้องว่าตามกฎหมายไปนะครับฝากถึงประชาชนที่ไปดูเพจ ที่ไปคอมเมนต์เนี่ยบางครั้งคอมเมนต์ในสิ่งที่ ผิดๆที่คุณมีอะไรรู้รับรู้เลยว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรนะฮะก็ฝากเอาไว้นะครับก่อนที่จะคอมเมนต์หรืออะไรก็ตรวจสอบให้มันชัดเจนก่อนครับก็ถือว่าเราเข้ามาทำงานเนี่ยถือว่าความถูกต้องนั้นมีความชัดเจนอยู่แล้วนะการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เราทำงานให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ในส่วนของโรงเรียนนี่ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูแลนะร่วมกันนะครับ